บอกคนไข้ว่าจะต้องมาทางเวชระเบียนทางเวชระเบียนก็จะมีการดำเนินการในการชี้นำมาที่จุดของ OPD นี่แหละครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่มาที่จุด OPD แล้วเนี่ยค่ะต้องทำยังไงต่อ
ครับ ผู้ป่วยที่เข้ามาถึงเนี่ยนะครับก็จะไปที่เคาน์เตอร์ของพยาบาลคุณพยาบาลจะเป็นคนคัดกรองดูว่าผู้ป่วยนี่ต้องตรวจกับคุณหมอท่านใดบ้างนะครับแล้วก็จัดจ่ายคนไข้เข้าไปตามห้องตรวจต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีการทำหัตถการเช่นการเจาะเลือดการไปเอ็กซเรย์ก็จะดำเนินการไปตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าจบกระบวนการแล้วเนี่ยก็จะมาที่ห้องยาเพื่อรับยาและกลับบ้าน
อืมค่ะ
ตรงนี้แหละครับ
ค่ะสาเหตุที่เราจะต้องมีการแยกแผนกหรือว่าแยกระหว่างผู้ประกันตนกับผู้ปกตินะคะเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้การมันง่ายต่อการ บริหารจัดการแล้วก็สะดวกต่อผู้รับบริการด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ให้ ปะปนกันแล้วมันจะเยอะมาก
อืม
นะครับผู้ป่วยในวันหนึ่งเนี่ยประมาณ800ท่านเนี่ย
อืม
เราให้บริการจุดเดียวกันเนี่ยมันจะสะดวกกับพวกเรามากกว่า
ค่ะค่ะส่วนในเรื่องของมาตรฐานยาหรือว่ามาตรฐานการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางโรงพยาบาลมีการแบ่งยังไงบ้าง
อ๋อ มาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกันครับตามวิชาชีพครับยาที่เราใช้ก็เป็นยาเดียวกันนะครับนี่คือจุดเวชระเบียนนะฮะผู้ประกันตนที่เดินเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยก็จะไปจุดที่จุดนี้ก่อนเพื่อลงทะเบียนนะฮะ นะครับ
ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ
อันนี้จุดแรกที่มาก็มาติดต่อตรงนี้
ครับ ใช่
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นนี่เราจะเข้าไปที่ส่วนของการให้บริการนะครับที่ผู้ป่วยนอก
ค่ะ อันนี้เราก็จะแยกกันชัดเจนใช่ไหมคะระหว่างผู้ป่วยทั่วไปกับผู้ป่วยที่
ใช่
อยู่ในระบบค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เชิญเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นผู้ป่วยผู้ประกันตน
ใช่แล้วถูกต้องครับ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับ เมื่อมาจากเวชระเบียนแล้วเนี่ยผู้ป่วยจะมาที่จุดวัด ความดันโลหิตนะครับไวทัลไซน์ต่างๆความดันโลหิตอุณหภูมิ ส่วนสูงน้ำหนักต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เคาน์เตอร์ตัวนี้คุณพยาบาลเนี่ยจะเป็นคนดูประวัติผู้ป่วยว่าวันนี้มาทำอะไรป่วยเป็นโรคอะไร
ค่ะ
แล้วก็จ่ายผู้ป่วยไปตาม คุณหมอแผนกต่างๆใช่แล้วใช่แล้ว
แผนกต่างๆก็คือเราจะแยกไปว่าโรคประเภทนี้ประเภทนี้แยกห้องไป
ใช่ใช่ครับ เราจะมีหมอศัลยกรรมหมอสูติกรรมหมอหูคอจมูกอะไรนี้เป็นต้นนะครับก็ดูตามความเหมาะสมของคนไข้แต่ละท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ คนไข้อยู่นี่และนั่งรออยู่พอเรียกเข้าห้องปุ๊บคุณหมอให้การรักษาเรียบร้อย ก็มาที่เคาน์เตอร์เหมือนกันเพื่อดูว่ามีบัตรนัดไหมมีใบรับรองแพทย์หรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ออกปริ้นบัตรนัดออกมาตรงนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปนั่งรอที่ห้องยาด้านนอก
อืม
นะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ห้องยาอันนี้ก็คือเราก็แยกเป็นแยกอีกส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
คือการรอคิวหรือว่าการนั่งรอเนี่ยค่ะคุณหมอมันต้องรอนานแค่ไหนหรือว่า
ครับ อ๋อเรา พยายามให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ
ค่ะ
ระยะเวลารอคอยเราก็มีการบันทึกแล้วก็มีการกำกับอยู่
ค่ะ
ก็เฉลี่ยของผู้ประกอบการหนึ่งท่านที่มาใช้บริการทั้งหมดเนี่ย ต้องไม่ถึง2ชั่วโมง
ก็คือการรอคิวหรือว่าการกระบวนการเสร็จสิ้นทั้งหมด
ทุกอย่างตั้งแต่มาถึงเนี่ยไม่ถึง2 ถึง 3 ชั่วโมงเต็มที่ฮะทุกวันนี้เราทำได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ อืม
ประมาณนี้นะครับนี่คือจุดห้องยาที่มารับบริการรับยาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการ
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับบ้านได้
อืมแต่ว่าถ้ามีผู้ป่วยที่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล
อ๋อครับ ทางคุณพยาบาลท่านเมื่อกี้เนี่ยก็จะพาผู้ป่วยเนี่ยไปให้น้ำเกลือนะครับแล้วก็มาติดต่อที่แผนกผู้ป่วยใน
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อดูว่าเตียงจะได้เตียงห้องไหนยังไงชั้นที่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะเริ่มแรกนี่คนไข้เข้ารับการรักษาเป็นโรคอะไรมาก่อนคะคุณหมอ
ค่ะ คนไข้เนี่ยมีประวัติความดันโลหิตสูงนะคะ เป็นมาประมาณ 2-3 ปี แต่ว่ารักษาไม่ต่อเนื่อง ทานยาไม่ต่อเนื่อง ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีอาการนะคะ ก็
ค่ะ
มาตรวจที่เกษมราษฎร์ประชาชื่นเนี่ยตอนเดือนพฤษภา ก็ follow up เรื่องความดันก็ปรับยากันมานะคะ
อืม
จนสามารถ control ความดันได้
ค่ะ
คนไข้เนี่ยให้ประวัติว่าเริ่มมีแน่นหน้าอกมาประมาณ 3-4 เดือนนะคะแต่ว่าอาการมัน
อืม
unstable on on off off คุณหมอสิริชัยนะคะที่ตรวจดูคนไข้เนี่ยก็สงสัยว่าจะมีเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
ค่ะ
ก็เลยส่งตรวจฉีดสีดูเส้นเลือดหัวใจนะพบว่าเส้นเลือดหัวใจตีบ 3 เส้น
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยต้องส่งให้คุณหมออรรถภูมินะคะศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกผ่าตัดค่ะเราเป็นศูนย์เฉพาะทางโรคหัวใจนะคะที่สามารถรักษาได้ครบวงจร
อืมค่ะ ค่ะ
ก็จนถึงขั้นผ่าตัดนะคะก็มีคุณหมออรรถภูมิเป็นผู้ผ่าตัดให้เคสนี้ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนของขั้นตอนการรักษาล่ะคะคุณหมอเริ่มแรกเนี่ยค่ะเรามีการทำยังไงบ้าง
ครับสำหรับรายนี้หลังจากที่ทาง แพทย์โรคหัวใจนะฮะทางอายุรกรรมเนี่ยได้ทำการฉีดสีสวนหัวใจดูแล้วนะครับก็พบว่ามีหลอดเลือดตีบตัน3เส้นนะครับ
ค่ะ อืม
ผมก็ได้ดูผลการตรวจเรียบร้อยแล้วก็เราก็นัดคนไข้ผ่าตัด สำหรับการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยก็มีแนวทางการรักษาทั้งแบบไม่ต้องผ่าตัดและก็ ต้องผ่าตัด
ค่ะ
แต่ในกรณีนี้เนี่ยคนไข้จำเป็นที่ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับ
อืม
หลังจากเราประเมินจากผลการตรวจแล้วเนี่ยถ้าจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่าตัดเราก็ นัดคนไข้เข้ามาผ่าตัด คนไข้รายนี้เนี่ยผมทำผ่าตัดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่
ค่ะ
21 นี้นะครับ
อืม
เราตัดต่อเส้นเลือดให้อยู่ 3 ที่นะครับการผ่าตัดที่เราเรียกทั่วๆไปว่าบายพาสนี่แหละนะฮะ
ค่ะ
ผมจะใช้หลอดเลือดแดงจากผนังหน้าอกนะครับทางด้านหน้านะครับต่อไปที่ผนังกล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดที่เลี้ยงผนังกล้ามเนื้อหัวใจทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ผมใช้หลอดเลือดดำอีก2เส้นจากขาด้านซ้ายของคนไข้นะครับ
ค่ะ
ต่อจากเส้นเลือดแดงใหญ่
ค่ะ
ไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ หลอดเลือดที่เลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจส่วนที่ตีบตันอีก2 เส้นที่เหลือ
อืม ค่ะแล้วในส่วนของยาหรือว่าหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้วค่ะยาที่รับการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางโรงพยาบาลได้มีการจัดไว้ให้ยังไงบ้างคะ
ครับหลังผ่าตัดเราก็ในช่วงแรกเนี่ย คนไข้ยังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่นะครับก็จะมีการใช้ยากระตุ้นหัวใจนะครับ
ค่ะ
อย่างในรายนี้เนี่ยเราใช้ยากระตุ้นหัวใจประมาณ2ตัวแล้วก็มียาขยายหลอดเลือดอีก1ตัวนะครับหลังจากกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ดีขึ้นหัวใจแข็งแรงขึ้นเราก็
อืม ค่ะ
ลดปริมาณยาที่ใช้ลงนะครับแล้วก็พอคนไข้เริ่มรู้สึกตัวหายใจได้ดีนะครับเราก็เอาท่อช่วยหายใจออก
อืม อืมค่ะอย่างคุณพี่รายนี้นี่ก็คือถือว่าอาการอยู่ในเป็นยังไงแล้วบ้างคะดีขึ้นเยอะไหมหลังจากที่
ครับ ถึงระยะนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าปลอดภัยเกือบ 100% แล้วล่ะครับ
แล้วในส่วนผู้ป่วยที่เป็นผู้ประกันตนที่เข้ารับการรักษาอะค่ะคุณหมอมี คำแนะนำหรือว่ามีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงประกันสังคมไหมคะ
ก็เนื่องจากว่าการผ่าตัดหัวใจอ่ะ เป็นการผ่าตัดที่ ค่าใช้จ่ายสูงอะครับ
ค่ะอืม
ก็คือตอนนี้เรา ยังได้รับการชดเชยที่ค่อนข้างต่ำ
อืม
ก็อยากจะให้ ทางประกันสังคมช่วยชดเชยในอัตราที่สูงขึ้นนะครับ
ที่มันแบบว่า
ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
เพื่อที่จะให้ ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ สะดวกมากขึ้นนะครับ
ค่ะขณะนี้เราอยู่กับทางผู้ประกันตนนะคะที่เป็นผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาค่ะในระบบประกันสังคมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะว่าเขาเป็นโรคอะไรมาแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงแล้วบ้างค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันนี้ป่วยเป็นโรคอะไรคะที่เข้ารับ
เส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้น
3เส้นแล้วเข้ารับการรักษานี่นานนานหรือยังคะ
ก็ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกา พฤษภา
อื อืมค่ะ
ปีนี้รักษามาเรื่อย
ค่ะ
จนตรวจเจอว่ามันตีบ ก็ ตีบแล้วมันบอลลูนไม่ได้ทำบอลลูนไม่ได้ก็เลยคุณหมอก็ต้องผ่าให้
อืม
ผ่าทำบายพาส
ค่ะแล้วหลังจากที่ผ่าแล้วนี่เป็นยังไงบ้างคะอาการหรือว่ารู้สึกโอเคขึ้นไหม
อาการโอเคขึ้นแต่ตอนนี้มันยัง อยู่ระหว่างการพักฟื้นอยู่
พักฟื้นอีกกี่วันคะ
ประมาณ6 สัปดาห์ครับ6 สัปดาห์
สัปดาห์ ก็อยู่ที่นี่ก็สะดวกสบายมีคุณหมออะไรแวะมาตรวจอาการตลอด
หมอแวะมาดูพยาบาลมาดูแลตลอด24 ชั่วโมง
อืมค่ะแล้วสิทธิที่ได้ยื่นไปหรือว่าการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มแรกที่เข้ามาการรับการรักษา
ใช้สิทธิประกันสังคมตั้งแต่แรกเลย ดีมากให้การบริการดี
อืม
ของโรงพยาบาลก็ บริการเป็นอย่างดีทั้งแพทย์ทั้ง พยาบาล
ค่ะ
ผู้ดูแลก็ ฝากอยากให้สำนักงานประกันสังคม คุ้มครอง ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการรักษาให้มาก ให้ cover มากที่สุด
อืม
ในผู้ประกันตน
ค่ะ
เพื่อได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืม
เพราะบางส่วนยาบางตัวเราจ่ายเอง
อ๋อยาบางตัวก็จ่ายเองด้วยก็คือดูเป็นกรณีไป
นะฮะ เป็นกรณีไป
อืมอืมค่ะ ค่ะเคสที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นเคสผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจที่เข้าการรักษาที่นี่นะคะซึ่งก็ได้มีคำแนะนำค่ะจากผู้ป่วยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่พวกเขาพึงจะได้เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกนะคะในการเข้ารับการรักษาแล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะก็เป็นในส่วนของผู้ประกันตนนะคะที่เข้ารับการรักษาของทางโรงพยาบาลก็จะต้องมีการรอคิวแล้วก็เพื่อที่จะรอพบคุณหมอค่ะซึ่งก็จะมีการปรับปรุงนะคะแล้วก็พัฒนาค่ะในส่วนของการให้บริการต่อไปด้วยค่ะส่วนครั้งหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องรอติดตามค่ะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ